สวัสดีคนดูหน้าเก่าแล้วก็คนดูหน้าใหม่ทุกท่านเลยนะครับ3วันที่ผ่านมานี้นะครับทุกคนก็น่าจะได้ดูงานเลี้ยงไฮเดลกันไปแล้วนะครับซึ่งภายในงานเนี่ยจะมีการประกาศอาชีพใหม่นะครับเป็นอาชีพที่ 28 ของเกมนะครับมีชื่อว่าโดซานะครับไหนๆก็กำลังจะมีอาชีพใหม่แล้วนะครับผมก็เลยอยากจะทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับอาชีพแต่ละอาชีพนะครับว่ามีจุดเด่นจุดด้อยยังไง การฟาร์มเป็นยังไง PVP เป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับเป็นการรีวิวคร่าวๆให้กับคนที่กำลังตัดสินใจจะเล่นอาชีพนั้นๆอยู่นะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ใช่ผู้เล่นสาย PVP นะครับผมจะเป็นผู้เล่นสาย PVE ก็คือการฟาร์มมอนเป็นหลักนะครับถ้าผมให้ข้อมูลผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเกม Black Desert เนี่ยมีการปรับเปลี่ยน balance ของอาชีพแต่ละอาชีพอยู่ตลอดนะครับมันเลยเป็นเรื่องยากที่จะทำคลิปรีวิวหรืออธิบายการเล่นแบบเจาะลึกนะครับในการรีวิวเนี่ยผมจะคำนึงถึง skill ของตัวละครว่าใช้งานยากไหมข้อจำกัดมีอะไรบ้างเวลาฟาร์มจริงเป็นยังไงกด skill เยอะไหมอะไรประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าหลักๆก็คือตาม feeling ละกันนะครับว่าเราเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะเริ่มต้นจาก Warrior นะครับในส่วนของสืบทอดนะครับ Warrior เนี่ยจะใช้ได้แค่ดาบกับโล่นะครับจะไม่สามารถใช้ดาบใหญ่ได้นะครับการ skill combo แต่ละอย่างนะครับเป็นพื้นฐานของ Warrior โดยปกตินะครับไม่ได้ยากอะไรเนาะ skill เอาตัวรอดของ Warrior สืบทอดนะครับไม่ได้มีเยอะมากนะครับหลักๆก็จะมีแค่วิ่งออกจาก fight แล้วก็ skill heal ตัวเองนะครับแต่หลักๆแล้วนะครับ Warrior สืบทอดนะครับจำเป็นจะต้องคุกวงในนะครับเพราะว่า skill เนี่ยเป็นในรูปแบบของ AOE ระยะใกล้นะครับถ้าเกิดจะเอา Warrior สืบทอดไปฟาร์มมอนเนี่ยผมมองว่ามันก็ฟาร์มชิวๆนะครับไม่ได้ยากอะไรไม่ได้ combo ยากนะครับแต่ถ้าเกิดเอาไป PVP เนี่ยผมบอกตรงๆว่าค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับเพราะว่าคุณต้องเอาเวลาเนี่ยไปบริหาร cooldown skill ด้วยนะครับว่า skill ที่คุณใช้ไปแล้วเนี่ยคุณจะใช้ได้อีกทีเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าในการ PVP เนี่ยคุณไม่สามารถที่จะมานั่งรอ skill ได้นะครับแต่ก็มีบางคนนะครับที่เอา Warrior สืบทอดไปเป็น PVP นะครับแล้วก็เล่นได้ด้วยนะครับไม่ได้เล่นยากอะไรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละคนด้วยนะครับเนาะในมุมมองสำหรับผมนะครับถ้าเอาไปฟาร์มมอนใช้ได้นะครับเล่นได้ง่ายๆเลยชิวๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะแต่ถ้าเอาไป PVP ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ส่วนตัวแล้วผมก็เคยเล่นสืบทอดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ลืมวิธีการเล่น Awake ไปเลยช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับถามว่าเป็นยังไงใช่ไหม ส่วนตัวแล้วบางทีเนี่ยเวลาสู้กับมอน high tier นะครับ skill cooldown เนี่ยไม่ทันจริงๆ skill cooldown เนี่ยแทบไม่ทันเลยนะครับเราใส่สุดมากแบบใส่ skill สุดกับมอนแล้วนะครับแต่บางทีมอนมันก็ยังไม่ตายนะครับเราก็ต้องรอ skill cooldown อีกนะครับคือการ chain combo เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยกว่า Awake มากนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละคนด้วยนะว่าใช้ยังไงอะไรยังไงนะครับต่อไปจะเป็นในส่วนของ Awake นะครับต้องบอกเลยว่า Awake ของ Warrior เนี่ยมีความยืดหยุ่นในการเล่นมากกว่านะครับหมายถึงว่าเราสามารถสลับหรือ chain combo ได้มากกว่าสืบทอดอยู่แล้วนะครับและด้วยความที่ว่าเราสามารถสลับใช้อาวุธ2อาวุธนี้ได้นะครับมันเลยทำให้ combo ของ Warrior แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับผมเคยลองไป PVP กับรุ่นพี่หลายๆคนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ย combo ไม่เหมือนกันเลยสักคนหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกครับผมว่า Awake ของ Warrior เนี่ยสามารถเล่นได้หลายแบบนะครับ มีความยืดหยุ่นสูง สามารถเล่นได้ทั้ง PVE และ PVP นะครับ ส่วน skill เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นในรูปแบบของ AOE ระยะใกล้นะครับสำหรับ skill heal ก็ยังมีอยู่นะครับ เป็น skill heal 2ชั้นนะครับ บางทีเนี่ยเราไม่มียาไปก็สามารถอยู่ได้ยาวๆเหมือนกันนะครับสำหรับผมนะครับผมมองว่า Awake ของ Warrior เนี่ยเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มากกว่านะครับ มากกว่าสืบทอดนะ เพราะว่าเอาจริง damage ปกติของมันก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่แล้วนะครับ พอเราใส่เทคนิคอะไรเพิ่มเข้าไปมันก็จะแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อให้เราจะไม่ถนัดในการสลับอาวุธใช้ก็สามารถเล่นได้ตามปกตินะครับ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดตีมอน high tier บางทีเราก็ต้องเพิ่มเทคนิคเข้าไปมากขึ้นนะครับ ก็คือการสลับอาวุธเล่นนะครับ เพื่อรีด damage ให้มากขึ้นนะครับ ในส่วนของ movement ผมก็ต้องบอกเลยว่ามันเร็วมากอยู่แล้วนะครับ Awake ของ Warrior เนาะ แต่พอเราใส่เทคนิคบวกกับสลับอาวุธไปด้วยนะครับ ก็คือจะทำให้เราเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะบนหน้าจอตอนนี้นะครับ ที่จริงเนี่ยมันจะมี combo มากกว่านี้นะครับ แต่สำหรับผมสะดวกอย่างนี้มากกว่านะครับ ก็เลยใช้แค่นี้นะครับ ไม่ได้ใช้ skill เยอะขนาดนั้นนะครับ จากประสบการณ์ที่เล่น Warrior มานะครับผมต้องบอกเลยว่า Warrior เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่นยากและก็เล่นง่ายในเวลาเดียวกันนะครับทำไมผมถึงพูดแบบนี้ใช่ไหมอย่างที่บอกครับว่า Warrior แต่ละคนเนี่ยมี skill combo ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยสามารถ make ขึ้นมาได้ตามสไตล์ของตัวเองนะครับและด้วยเหตุนี้นะครับที่ว่ามันเล่นยาก คือโดยปกติแล้วเนี่ย Warrior เนี่ยมันตีช้านะครับเห็นแบบนี้นะครับปกติแล้ว Warrior มันตีช้านะครับถ้าไม่มี buff หรือ add-on อะไรก็ตามนะครับแต่ก็ต้องยกให้เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เล่นสนุกมากๆเลยตัวหนึ่งนะครับถึงจะกดเยอะถึงจะอะไรก็ตามนะครับแต่ก็เป็นอาชีพที่เล่นและสนุกอยู่ 1 ตัวนะครับข้อเสียของ Warrior นะครับก็คือเป็นตัวระยะใกล้นะครับไม่ใช่ตัวระยะไกลเนาะเวลาเจอตัวระยะไกลก็จะสู้ยากพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นนักสืบทอดหรือ Awake นะครับ Warrior เป็นอีกหนึ่งตัวที่ต้องใช้ความชำนาญสูงมากนะครับถ้าจะเล่นให้เก่งนะครับแต่ถ้าถามว่าเล่นเอา casual แบบเล่นง่ายๆเล่นเพลินๆเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ Warrior เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ย Warrior เนี่ยไม่ได้เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่ขนาดนั้นนะครับคือเล่นได้แหละ แต่ว่าอาจจะรีด damage ได้ไม่มากเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่ามันเน้นเทคนิคมันเน้นทักษะ skill play เยอะมากนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันปรับเรื่องของ damage มาแล้วเรื่องของ skill มาแล้วเรื่องของ cooldown เรื่องของ movement มาแล้วนะครับ ก็คือสามารถเล่นได้สบายๆเลยนะครับ ถ้าถามว่าผมจะเชียร์ให้เล่นอะไรมากกว่า ก็คงต้องเป็น Awake แหละ อย่างที่บอกครับว่ามันยืดหยุ่นเนาะแล้วก็ damage เนี่ยมันจัดอยู่แล้วนะครับ ต่อให้เราจะไม่มี skill play อะไรมากมายนะครับ เราก็สามารถเล่นมาได้แบบชิลๆเลยนะครับ ส่วนในสืบทอดเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันต้องใช้ skill play เยอะมากนะครับ แล้วก็ต้องบริหาร skill cooldown อะไรอีกนะครับ แล้วก็ skill ตัวรอดเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ มันไม่ยืดหยุ่นในการเล่นสักเท่าไหร่นะครับ แต่พอมาเป็น Awake เนี่ยมันสามารถเล่นได้ทั้ง PVP และ PVE นะครับ ตาม add-on ที่เราใส่ไปใน skill เลยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าคุณสบายใจที่จะเล่นแบบไหนก็เล่นแบบนั้นไปนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการรีวิว Warrior คร่าวๆนะครับแบบไม่ได้เจาะลึกอะไรมากขนาดนั้นนะครับสำหรับใครที่เป็น main Warrior หรือกำลังเล่น Warrior อยู่นะครับถ้าอยากพูดคุยอะไรอยากให้คำแนะนำอะไรสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวละครอะไรอาชีพอะไรก็คอยติดตามแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับผม bye bye จ้า